ยินดีต้อนรับสู่ map อะไร Crossover วันนี้ก็จะมารับคุณเข้ากิลเฉยๆนะครับ กิลก็ยังขาดอีกประมาณร้อย ร้อยยี่สิบแปดคน เพราะส่วนใหญ่มีแค่สองคนกับเพื่อนเองครับ <laughs> เป็นกิลที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ครับ จะบริจาคหรือไม่ก็บริจาคก็ได้ครับ ส่วนวิธีเข้าเดี๋ยวผมจะสอนอีกคลิปหนึ่งไม่ เอ้ย สอนคลิปนี้เลยก็ได้อะ ให้ทุกคนไปที่คอมเมนต์แล้วก็ให้กดลิงก์ Discord เข้า Discord แล้วก็มาถามเลยครับ จะมีอยู่ช่องหนึ่งที่บอกว่าเอ่อขอเข้ากิลด์แล้วก็พิมพ์ชื่อมา แค่นั้นเองครับ ฟรีครับ เข้าฟรีครับ จะบริจาคหรือไม่บริจาคก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยครับ ไม่ได้ว่ากันเลยครับ เข้าฟรีคุณโลกหนึ่งโลกสองแรงอะไรก็ได้ครับ เข้าได้หมดเลยครับ